สวัสดีครับ พอดีผมขับรถผ่าน เจอคุณพ่อเขาทำบ่ออยู่ แต่ว่าแกปล่อยหมายธรรมชาติ
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงนะ คือของธรรมชาติเลย
ครับธรรมชาติ อันนี้แกหาได้ของแกเอง เนี่ยแกขยันนะเนี่ยของตายายเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยกุ้งธรรมชาติ
ครับวิถีชาวบ้าน อันนี้กุ้งธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่
ธรรมชาติเลยไม่ใช่กุ้ง
ไม่ได้เลี้ยง
กุ้งทำไมอย่าไปกิน
โอ้
ที่แกกินเนี่ยแม่ไปซื้อกิน
จะดูในถุงอีกไหม
อ๋อ
ในถุงก็มี
ครับครับครับเดี๋ยวเข้ามาครับผมตามมา พอดีเจอพี่เขาหาปลาครับ ก็เลยจะขอเขาถ่ายลง YouTube แกใจดีพี่สาว นี่แกว่าจะเอาให้พ่อนะครับ อันนี้เป็นพ่อเขาพักอยู่ตรงนี้ พี่สาวว่าจะให้พ่อ100ดูดิ แกหาได้ แกเอารถกระบะมาไซส์ใหญ่ๆเลยครับ โอ้เปียกแหแบบนี้ครับ ไอ้ที่ลงงมนี่ลงงมหอยเหรอครับ อ๋อ <laughs> ไม่เห็นให้เห็นหน้าพี่เห็นหน้าพี่ก็ได้พี่สาวใจดีครับผม โอ้เก่งเลยวันหยุดมาหากันอย่างเงี้ยเนาะอันนี้มันออกมาจากทะเลเลยเหรอครับน้ำนี่อ๋ออย่างนี้ปลาก็เข้ามาตรงนี้เลย ตรงบางขุนเทียนทะเลครับ แต่นี่เป็นธรรมชาติอันนั้นปลาอะไรพี่กลมๆนะครับ มันปลาทะเลเปล่า
ใช่
อ๋อ ได้กี่โลแล้วครับเนี่ย อ๋อ มันจะอยู่กับพื้นๆอย่างนี้เหรอครับ อ้าวแล้วปลานิลได้ตรงไหนครับ อ๋อ มันจะเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อ๋อ ดีจังเลย ดูดิพี่เขาได้ดิโอ้โหนี่นะ เส้นบางขุนเทียนทะเลนะครับ พอดีมาแวะ ดูจะถ่ายรูปให้ดูเมื่อกี้ซื้อกุ้งของคุณตาคุณยายมานะครับ เนี่ยแกขายแบบเนี้ยโลละ120 บาท ก็เลยซื้อแกมาอันนี้แกแถมแกใจดีมากเลย กุ้งเป็นๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยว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  โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่องดูเพลินๆชาแนลด้วย